ตามไปเบิ่ง ที่ออกลูกใหม่ที่เราอบเมื่อคืนนะครับผมนะอบไปคืนหนึ่ง เช้ามาเพราะอากาศแดดออกนะเราก็ปล่อยมาข้างนอกแล้วคืนนี้ต้องใช้ไฟอีกไหมเนี่ย คืนนี้ก็ต้องอบอีกนะครับผมกลางวันให้มาโดนแดด เนี่ย ประมาณนี้ ก็โอเค แข็งแรงปกติดีทั้งแม่ทั้งลูกแต่ตอนเย็นก็ต้องอบอีกนะครับ
ดีนะ
ก็ต้องอบอีก
มาจากที่เดียวกันนะนะ
แข็งแรง
อืม
สั่นๆหายสั่นแล้วครับตัวลูก
ออกเลยนะ
พวกนี้เหมือนพวกโรงเรียนมาก่อนอ่ะ
เดี๋ยวเย็นนี้เราก็
อืม
จะอบไฟอีกคืนนึงนะครับผม
พวกนี้สงสัยไม่ต้องเอาออกข้างนอกแล้วมั้ง ให้มันกินข้างในนี่
เพื่อให้ ตัวลูกแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ
ให้มันกินข้างใน
เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเราเลยนะมือใหม่ที่สนใจ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับผมอาการเป็นแบบเดียวกัน
ก็
นี่ก็เป็นลักษณะผิวหนังอักเสบด้วย
มันออก
แม่ยังต้องฉีดยาบำรุงด้วยนะครับผมนะ
ทำคอก
นมที่ออกน้อยเพราะไอ้นี่ให้ยาผิวหนังอักเสบ
นะ
เนี่ยต้องกระตุ้นน้ำนมหน่อย
ใช่นมออกน้อย
อืม เดี๋ยวฉีดยาบำรุงให้
ไอ้ไอ้นั่นมันออกลูกง่ายไหมที่เราออกอ่ะ
ง่าย
ออกง่ายเนาะมันเบ่ง
เดี๋ยวตอนเย็นให้ยาบำรุงคาโรซานตัวแม่เนี่ยจะได้กระตุ้นน้ำนมนะ เอ ดี สาม อี ห้าร้อยเราไม่มีถ้าเรามี เอ ดี สาม อี ก็นั่นแหละ
เราไปฉีดไอ้นั้นมาด้วย
ก็ห้าร้อยกระตุ้นน้ำนม โอเคดูดนมลูกดูดนมอืมกินกินกินนมน้อยกินตามน้อยเนี่ยนั่นแหละ ก็ยอมให้ลูกดูดอยู่ใช่ไหม
ไปดู
อืม นั่นแหละ เดี๋ยวเย็นอบอีกก็ต้องช่วยด้วยนะรู้สึกว่าให้ดูดไม่เต็มที่ คอยช่วยนมด้วยนะเนี่ย
ครับบอส
นี่ เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรมือใหม่เลยนะครับแกะสาวเงี้ยดูแลยากเราต้องเอาใจใส่หน่อย ให้ผ่านอาทิตย์หนึ่งก่อนไปก่อนนะครับ ผ่านอาทิตย์หนึ่งไปก่อนอ่ะถือว่าปกติสภาวะ นี่ก็จะทับอีกละลุยอย่างเดียวเลยพอพันเราคึกจัด คึกจนจะไม่กินกระถิน ตัวเล็กตัวน้อยจะทับหมด นี่ท้องใกล้ออกแล้วนะครับ ตัวนี้ออกไปแล้วครับตัวนี้แม่ลูกอ่อน ตัวนี้มีปัญหาเรื่องปอดนะครับมีปัญหาเรื่องปอด โดนแดดแล้วหอบมีปัญหาเรื่องปอดต้องดูแลอีก ตัวนี้ต้องดูแลอีกดีขึ้นแล้วนะครับ อือหือจะทับตัวเล็ก สำหรับพี่น้องเกษตรกรเราที่ชมทางบ้านการเลี้ยงสัตว์นะครับผมไม่ว่าเป็นแพะเป็นแกะเป็นวัวเป็นควาย
เลี้ยงสัตว์
ให้สังเกตหน่อยนะครับผมช่างสังเกตนะครับผมนะช่างสังเกตเอาใจใส่ เรามีใจรักนะครับผมนะ แพะแกะก็ ให้ผลผลิตดีหรือว่าวัวหรือควายนะครับผมประมาณนั้น นะลดการสูญเสียครับ ขอบคุณพี่น้องเกษตรกรเราที่เข้ามาติดตามรับชมและเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ เป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจนะครับเนี่ย เลี้ยงลูกดีด้วยให้กินนมแล้วยืนให้กินนมแล้ว แต่คนเข้าใกล้ไม่ได้เลยเดี๋ยวคืนนี้เตรียมห้องอบเหมือนเดิมเนี่ยห้องอบของวันแล้วเปิดขึ้นอย่างนี้นะครับ เตรียมไฟมาเรียบร้อยเมื่อคืนนี้อบไปคืนนึงละ คือให้ความอบอุ่นกับร่างกายทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงด้วย นะครับ
อากาศมันเปลี่ยนแปลงทุกวันเนี้ยที่ว่าป่าไม่เคยเป็นยังเป็น
อืม อ่านี่เห็นไหม อย่างนี้ไม่สบายนะนี่ก็ยังให้อยากให้อยู่นะ แม่ไอ้นี่นี่ต้องต้องต้องให้ด้วยนะตอนเย็นนี่ดูเนี่ยนี่ โยกแรง หายใจลูกแรงโดนแดดในหอบ แอมม็อกซี่ต้องให้แล้วตอนเย็นเนี่ย
อะไรอะ
ไอ้แม่ไอ้นินเนี่ยแม่ไอ้นินเนี่ย นี่เห็นไหม
มันตากแดดมันร้อน
เออตากแดดร้อนนะเป็นอย่างเงี้ย
ปกติมันไอ้นี่มันปกติสุดแล้วเนี่ย
เออปกติแข็งแรง แดดร้อนวันนี้นะครับ
มันร้อนมันร้อนที่มันตากแดดแดดมันแรงวันเนี้ย
แกะนี่จะทนแดดไม่เท่าเหมือนแพะนะแพะนี่คิดสบายๆเลยนะแกะบางทีทนร้อนไม่ได้นะครับต้องเข้าใจ พี่น้องเกษตรกรเราที่เข้ามาเรียนรู้แล้วก็ศึกษาเป็นแนวทางก็ต้องดูนะครับผม เลี้ยงแกะนี่ต้องมีโรงเรือนมีพื้นที่ให้เขาหลบลมด้วยนะครับ อ่าไม่ใช่ว่าตากแดดลุยเหมือนแพะแพะแพะจะทนแดดกว่าสังเกตดูแล้วนะ โอเคครับผมเป็นแนวทาง คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมพูดคุยกันได้ถ้าไม่เข้าใจนะครับผมนะ ตามไปเบิ่ง ตามไปเบิ่ง